Lakoi Dota ทู สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับคลิปฮีโร่ตัวถัดไปใน patch เจ็ดจุดสองเจ็ด นะครับ เป็นตัวที่ผมคิดว่าค่อนข้างชอบ patch ใหม่เลยแหละ จากการปรับไอเทมที่ฮีโร่ตัวนี้ชอบมากเลย แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยใน patch เจ็ดจุดสองหก เนี่ยฮีโร่ตัวนี้ก็ไม่ค่อยเห็นนะ ผมคิดว่ามีความเก่งขึ้นจาก patch ใหม่แน่นอนคือ Slark นะครับ หลายคน request มาไว้นานแล้วด้วยครับตัวนี้ เดี๋ยววันนี้มาดูกันครับกับเกม Slark ที่ OG.SumaiL เล่นไว้ใน Public Game เกมนี้โอ้โห patch ใหม่มาคือ Echo Saber กับ Shadow Blade เนี่ยเป็นไอเทมที่ Slark ใช้เยอะมากๆนะครับ แล้วผสมกันได้อีกโอ้มันจะก้อนขนาดไหน เกมนี้ต้องไปชมกันครับ ช่วงขายของตอนคลิปเดินนะฮะ คลิปนี้ขออนุญาตไม่ขายอะไร แต่เป็นการขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านแทนนะฮะ ที่สนับสนุนลาก่อยมาจนถึงตอนนี้เนี่ยเราทะลุ หนึ่งแสนสองหมื่น Subscriber เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห สุดยอดนะ ไม่ว่าจะดูตอนก่อนนอนตอนกินข้าวตอนเข้าห้องน้ำอะไรแบบนี้ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับมาเข้าเรื่องในคลิปนี้กันครับ Sumail เกมนี้เนี่ยเล่น Slark ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยก็ไม่ใช่ตัวที่ยืนเลนเก่งมาก และเกมนี้เนี่ยเจอ Legion Commander กับมิลาน่าในฝั่งตรงข้ามด้วย ก็บอกเลยว่าช่วงยืนเลนเนี่ยไม่ง่ายเลย มีการอัพ skill สาม Essence Shift มาตบแลกกับ Legion Commander ซึ่งจะเห็นว่าตบแลกพอได้เลยนะ เพราะว่า skill Essence Shift เนี่ยตบไปหนึ่งทีเนี่ยมันจะดูด stat ฮีโร่ศัตรูมาอย่างละหนึ่งแล้วเราเนี่ยจะได้ agi สาม ตบสองทีเนี่ยเราได้ agi หกแล้วนะ agi หกนี่คือ damage หกแล้วก็ได้เกราะหนึ่งหน่วย แล้วก็ตีเร็วขึ้นหกหน่วยด้วย ก็มันจะเก่งขึ้นเยอะเลยแหละ ถ้ามันได้ตีฮีโร่ศัตรูรัวๆทำให้ Slark เนี่ยเป็นตัวที่ตีแรกในเลนได้ค่อนข้างดีนะ แต่ยกเว้นโดนรุมตีคือไม่ไหว ถ้าโดนรุมตีแบบเนี้ยคือมิลาน่าช่วยตีด้วยเนี่ยก็คือไม่ไหวต้องหนีออกมา ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะอัพ Essence Shift นำก่อนเอาไว้หนึ่งเวลแหละ เวลาเล่น Slark นะครับ เพราะว่าเราจะเอามาตีแรกตีตอดฮีโร่ศัตรูในเลน ถ้าเป็นฮีโร่ที่ตีแรกไม่ค่อยเก่งเนี่ยก็มักจะต้องแพ้ Slark เหมือนกันก็คือจะโดน Slark ไล่ออกไปได้ ตอนนี้เนี่ย Sumail ก็มีการ aggro creep เข้ามาในป้อมเพื่อ last creep เนี่ยเพราะว่ามันวุ่นวายเหลือเกิน <laughs> เนี่ยก็เล็ง last creep ตีไกล last creep ตีใกล้ในป้อมไป ป้อมป้อม patch นี้เนี่ยอย่างที่บอกผมคิดว่ามัน last creep ในป้อมง่ายขึ้นนะ เพราะว่ามันตีต่อครั้งเบาลงถึงมันจะเร็วขึ้นก็ตาม แต่เราสามารถกะเวลากะ damage ของเราได้ง่ายขึ้น ตอนนี้เนี่ยก็ถือว่า last creep ได้ดีอยู่ครับ ได้ Wraith Band มาแล้ว แล้ววิ่งเข้าป่าเติมเลือด แล้วด้านโดน skill หนึ่ง Legion Commander ยาเลือดหายอีกนะฮะ โดนตอดยับเลยนะ ยิ่งเลือดเราน้อยเนี่ยก็ยิ่งเข้า creep ลำบากมากขึ้นเรื่อยๆ มิลาน่านี่ยังยิงไม่หยุด ถือว่าเป็นหนึ่งใน support ที่ตอดเก่งที่สุดในโลกนะ <laughs> ดูมันยิงดิ แถม arrow มา โอ้โห arrow อย่างเทพ ได้ kill ไปเลย โอ้มิลาน่านี่ไม่ธรรมดานะ Slark กับ Wraith Band หนึ่งอัน แต่ Wraith Band patch นี้เนี่ยตีไวขึ้นนะ ตีไวขึ้นกับ patch ก่อนดีเลยแหละ สาย agi ซื้อสักสองอันได้เลย แล้วเดี๋ยวนี้ฮีโร่สาย int เลนกลางคือออกนูอย่างน้อยสองอันอะ <laughs> เป็นไอเทมยอดฮิต ทางนี้ครับ เอ เอ ว้าวกลับมาครับ Slark ก็ last creep ในป้อมนะ คือจริงๆถ้า creep ดันมาเข้าในป้อมเราแบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับ carry เพราะว่า เราก็จะมีอะไรอะความคุ้มครอง จากป้อมของเรานะฮะ ช่วยให้เรา last creep ได้ แต่ถ้า creep ดันไปลึกๆอ่ะเราจะค่อนข้างตามลำบากแล้วจะโดนต่อได้ง่ายกว่า อย่างเงี้ยมิลาน่าครับก็ใช้เทคนิคลาก creep ป่ามาชน creep lane ของฝั่ง Radiant เพื่อให้ creep lane ฝั่ง Dire เนี่ยเข้าไปหน้าป้อม ฝั่ง Radiant นั่นเองเนี่ยจะสังเกตว่าตอนนี้ creep ของ Slark อ่ะไปออหน้าป้อมของ Legion Commander หมดแล้ว ทำให้ไอตัว Legion Commander ได้ฟาร์ม และจังหวะนี้มีการใช้ skill กระโดดจับมิลาน่า combo กับโคฟิสแต่ว่ามิลาน่ากระโดดออกมาได้ก็เลย ไม่ตายนะครับหนีไปได้ skill กระโดดจับของ Slark เนี่ยมันจะกระโดดไปข้างหน้าเวลาเราคลิกอะ่ะแล้วก็เวลาเรากดสิไม่ใช่คลิกกดคีย์บอร์ด <laughs> แล้วก็จับศัตรูตัวแรกที่ที่เราเอาหน้าไปชนอะแล้วมันจะเป็นสถานะ leash นะฮะก็คือเหมือนโดนตรึงไว้แล้วก็จะใช้ skill เกี่ยวกับการเคลื่อนที่ไม่ได้อย่างเช่นถ้าเป็นมิลาน่าโดนอะระหว่างโดนจับอยู่มิลาน่าจะกระโดดไม่ได้ลิกกี้ก็จะ blink ไม่ได้ ตอนนี้ Sumail อัพ Essence Shift สองแต้มเลยเพื่อเพิ่มระยะเวลาในการดูด stat แล้วนี่ครับพอได้ AGI เยอะๆปุ๊บมีการกระโดดใส่เลยซึ่ง Legion Commander เนี่ยเขาล็อกหลบการกระโดดจับของ Slark เมื่อกี้ได้ คือถ้าโดนจับเมื่อกี้ผมคิดว่าตายอยู่นะคือก็เลือดน้อยอยู่อะแถมดูด agi มา ห้าหก stack Legion Commander ครับวิ่งซ่ามาตรงนี้ครับเปิดเพจเอกแท็กแก้ buff แต่เลือดโคตรน้อยเลยครับ Slark ครับขออัดสักทีตายนะฮะ เป็นการตายที่ง่ายมากคือดูทรงแล้วกะจะแลกกับ เอ เอ อ่ะ แต่ เอ เอ ก็โดน Sunstrike ตายอยู่ดี Invoker นี่มันร้ายจริงๆ ปกติแล้วเนี่ย skill สาม Essence Shift เนี่ยเขาจะอัพไว้หนึ่งกันเป็นส่วนใหญ่นะ แต่บางเกมที่เจอ offlane แนวชอบแรกๆ แบบ Legion Commander เราสามารถอัพไว้สองได้ เพราะว่า เวลาเราอัพแต้ม skill สามเนี่ยมันจะดูด stat เท่าเดิมแหละแค่ดูดนานขึ้น พอดูดนานขึ้นเนี่ยเราเหมือนสะสม stat ได้มากขึ้นทำให้เราเก่งนะทำให้เรายืนแลกได้เก่ง แล้วก็กลายเป็นว่าเลนนี้ Slark ชนะเลน Legion Commander เฉยเลย เริ่มมีการสลับเข้าป่าฟาร์มแล้วฮะ เดินมาที่ creep ป่ากลุ่มที่ตายง่ายที่สุด เปิด skill หนึ่งฟูทำ damage ใส่ creep ประมาณนี้นะ skill หนึ่ง Dark Pact เนี่ยเวลาเรากดปุ๊บมันก็จะชาร์จพลังแป๊บนึง แล้วก็ระเบิดพลังออกมา เวลาระเบิดพลังเนี่ยเลือดเราจะลดด้วย แล้วก็ทำ damage ศัตรูรอบๆ และเอฟเฟกต์พิเศษของ skill หนึ่ง Slark คือระหว่างมันระเบิดพลังเนี่ย มันจะแก้ debuff ให้กับตัวเองได้ด้วย แก้ได้แทบทุกอย่างเลยนะ เพราะเป็น strong dispel เป็นแบบ การแก้ buff ขั้นสูงอะ่ะ แก้ stun ได้ แก้ slow ได้ แก้ hex ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น Dark Pact เนี่ยถ้าเรากดไว้ล่วงหน้าก่อนเนี่ยจะทำให้เรารอดจากอะไรหลาย ๆ อย่างที่เป็นพวก skill ปั่นป่วนใบหยุดอะไรพวกเนี้ยได้หมดเลย แต่ duel เนี่ยแก้ไม่ได้นะ ถ้าโดน ulti Legion Commander คือคือโดนล็อกยาวๆตายเลย เอาจริง Slark ก็ไม่ค่อยชอบ Legion Commander หรอก มันค่อนข้างแพ้ทาง duel นะ ไม่ชอบโดน duel เลย จุดประสงค์ของ Slark ช่วงยืนเลนเนี่ยคือเราต้องถึงเลเวลหกให้ได้ไวที่สุด จริง ๆ เนี่ยถ้าถามผมเนี่ยเลเวลสำคัญกว่าตังอีกสำหรับ Slark นะ เพราะว่าถ้าเลเวลหกเมื่อไหร่เนี่ยเราจะได้อัพ ulti Shadow Dance ซึ่งเอฟเฟกของ Shadow Dance เนี่ยเวลาเป็น skill ติดตัวเนี่ยถ้าเกิดศัตรูไม่เห็นเราเราจะวิ่งไวขึ้นและได้ regen เลือด ซึ่งการ regen เลือดมันแรงมากเทียบเท่ากับการยืนรีที่บ่อเลยอะเพราะฉะนั้น Slark เป็นตัวที่วิ่งหลบเข้าต้นไม้แป๊บเดียวรอสักครู่เลือดเต็มออกมาได้เลยนะครับพออัพ ulti แล้วเนี่ยเราจะหมดปัญหาเรื่องการ regen เลือดเลยคือเลือดเราจะค่อนข้างเต็มตลอดเวลา แล้วจากนี้ Sumail ลาก creep lane ศัตรูเข้าหา creep ป่า ถามว่าทำไมลาก creep lane ศัตรูเข้าหา creep ป่าแล้ว creep lane ตัวเองล่ะ คือคำตอบคือช่วงนี้มันเจ็ดนาทีแปดนาทีเลยไปแล้วอะเราต้องการจะเร่งฟาร์มแล้วไม่ได้ต้องการจะรักษาตำแหน่ง creep อะไรเท่าไหร่ละก็ฟาร์มยับยับเลยนะเนี่ยเอา creep lane ล่างมาต่อเปิด Dark Pact มันจะได้โดนทั้งหมด ไม่ต้องเสียเวลาโจมตีนะ แล้วก็ได้ power trade มาแล้วด้วย ฟาร์มรัวๆเลยตอนนี้ ulti เนี่ยนอกจาก part ติดตัวเมื่อกี้ซึ่งเดี๋ยวเราจะดูมันจะเด้งขึ้นมาตอนฟาร์ม creep ป่าหมดเนี่ยมันจะเป็น buff ตรงนี้ Shadow Dance Regen เนี่ยเลือดก็จะเด้งปั๊บเดียวนะขึ้นมาเต็มเลยนะนอกจาก part ติดตัวเนี่ยก็กดใช้ได้ด้วย ถ้ากดใช้เราจะกลายเป็นหมอกดำๆเหมือนหายตัวนั่นแหละ แต่เป็นการหายตัวชนิดที่ไม่มีทางถูกเห็นเลย ต่อให้มี gem ก็ตามนะ แต่ก็จะเห็นเป็นหมอกดำๆอยู่ดี เป็นเวลาแป๊บหนึ่งซึ่งระหว่างหายตัวเป็นหมอกดำๆเนี่ยไอเอฟเฟกที่เพิ่ม regen เลือดกับเพิ่มเดินไว มันก็จะติดขึ้นมาด้วยเหมือนเป็น combo กันนิดนึงอะเจ้านี้เดินมาหามิราน่าครับโดนหนีไปเลยนะ เพราะว่าตอนนี้ Slark เวลเยอะแล้วเลเวลเจ็ดเราก็เริ่มอัพ skill หนึ่งนำมาเพราะว่าเราต้องการ damage จาก Dark Pact เพื่อทำ damage รอบๆให้แรงขึ้นในการเร่งฟาร์มนั่นเอง ก็ฟาร์มรัวๆเลย เศษม้าเนี่ยก็ออกมาถือไว้ช่วย regen mana ก่อน เป็นไอเทมชิ้นเล็ก ซึ่งเราจะขึ้นเป็น Echo Sabre ต่อไป ลาก creep lane เข้ามาใน creep ป่าเหมือนเดิมนะ เทคนิคนี้เนี่ยนอกจากจะช่วยเร่งฟาร์มเพราะว่าเราสามารถกด skill โดนทั้ง creep lane creep ป่าเนี่ยมันยังทำให้เราฟาร์มในที่ที่ปลอดภัยขึ้นด้วยนะลองนึกภาพดูกับเรายืนเล็งลาด creep หรือยืนดัน creep กลางเลนอ่ะกับลากเข้ามาในป่าตัวเองอย่างเงี้ยอย่างนี้ปลอดภัยกว่าเยอะนะแล้วอยู่ดีๆครับตัวนี้ครับโดน duel แล้ว combo กับ Sunstrike Arrow ปังปุงปังปุงตายนะฮะ Moonlight Shadow นะร้ายมากๆนะ Legion Commander หายตัวมานะตกกระจายเลยเมื่อกี้ เกิดมาว้ามาเลนบนมาฟาร์มต่อ ซึ่งตอนนี้เนี่ยได้เป็น Oblivion Staff มาแล้วด้วย ไอเทมชิ้นนี้เนี่ยก็เพิ่งถูก buff มาก็ได้ damage มากขึ้นห้าก็ก็ชอบอยู่แล้วนะพอเราจะออกอะไรที่ผสมจากอันนี้เนี่ย เวลาเราเอาไอ้ staff นี่มาถือไว้มันก็จะรู้สึกดีขึ้น <laughs> เดินหา creep ป่าเปิด Dark Pact รัวๆ สาเหตุที่ไม่เข้าเลนแล้วเพราะว่าเลนอันตรายมากๆนะครับมีโอกาสโดน duel แล้วก็ combo ต่อด้วย Arrow Sunstrike แบบเมื่อกี้ตลอดเวลา Legion Commander เนี่ยเป็น offlane ที่อันตรายมากๆหลังเลเวลหกส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่ผมสังเกตคือ ใครก็ตามเล่น carry เนี่ยเจอ Legion Commander Legion เลเวลหกเมื่อไหร่หลบเข้าป่าเลยทุกคนนะฮะทีม Radiant ก็เล่นดีครับ ดันป้อมแตกไปเลย สิบเอ็ด นาที Slark Sumail มีการโดดมากะจะจับเขาแต่ว่าโดดเลยนะ Legion Commander ครับวิ่งเข้ามาใหม่ครับฟันหนึ่งที <laughs> ที่ไม่ duel เนี่ยสงสัยเพราะว่าไม่มีเพื่อนอยู่แถวนี้นะถ้าเกิดมิราน่าอยู่ใกล้ๆนี่คือน่าจะตายไปแล้ว แป๊บเดียวเองก็ได้ Echo Sabre มาแล้วนะ ไอเทมชิ้นนี้เนี่ยก็จะทำให้เราสู้เก่งขึ้นมาก เพราะมันตีเบิ้ลได้ด้วย เวลา Slark ตีเบิ้ลเนี่ยมันก็จะติด slow ทำให้เราไล่ตีได้ง่ายขึ้น แล้วก็ดูด stack agi ได้ สอง ครั้งในเวลาอันสั้นด้วย เป็นไอเทมที่ Slark ใช้แล้วคุ้มมากๆเลยนะ ได้ทุกอย่างที่เราต้องการเลย แล้วยิ่ง patch นี้เนี่ยอย่างที่เห็นในตอนอ่าน patch อะคือมันอัปเกรดเป็น Silver Edge ได้ด้วย ซึ่ง Silver Edge เป็นไอเทมที่ Slark โคตรชอบนะฮะ แต่ช่วงเวลานี้เนี่ยก็ยังเป็นช่วงเวลาฟาร์มไปหลังอยู่ดีนะ ได้ Echo Sabre แล้วก็ยังฟาร์มต่อ เปิด Dark Pact ฟาร์ม creep เปล่ารัวๆ แล้วก็จะเปลี่ยน Power Treads เป็น Int เสมอก่อนกด skill เพื่อประหยัด mana นะครับ เลนกลางก็โดนฆ่าไปอีก Queen of Pain ทีม Dire นี่ เอ้ยไม่ใช่ทีม Radiant เนี่ยต้นเกมเล่นกันดีนะฆ่าได้เรื่อยๆรัวๆแทบจะทุกเลนเลย สังเกต net worth ได้คือ Slark รวยคนเดียว ส่วน Queen of Pain นี่คือแพ้เลน Invoker นะ <laughs> คือดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเห็น Queen of Pain จนกับ Invoker สายไฟเนี่ยต้องมีความผิดพลาดเกิดขึ้นแน่ๆที่เลนกลาง ตอนนี้เนี่ย Sumail ก็อัพ skill สาม Ancient Shift ตาม skill หนึ่งขึ้นมานะ Slark บางคนที่ชอบเล่นสายวิ่งวิ่งไฟอ่ะ คืออัพ skill สองตามได้นะ เพราะว่า skill กระโดดจับเนี่ยอัพเพิ่มขึ้นก็ cooldown น้อยลง พออัพเต็มปุ๊บมันจะโดดจับได้ค่อนข้างรัวเอาไว้ไล่ฆ่าศัตรูแต่ถ้าเกิดเราจะฟาร์ม อย่างเช่นเกมนี้เนี่ย Sumail รู้ว่าเขาต้อง
我是一个没有感情的刷钱机器。
ต้องเป็นตัวฟาร์มตัวหลักอ่ะ ก็อัพสามนำได้ เพราะว่าเวลาอัพสามนำเนี่ยเราสะสม stack ได้นาน เวลาเราตีฮีโร่ศัตรูแบบมีโอกาสตีอ่ะสักสองสามทีสี่ทีอ่ะก็จะเอา agi นั้นนะมาเร่งฟาร์มต่อได้อีกแรง ก็เลยอัพสามนำนะ เนี่ยวิ่งฟาร์มป่าบนหมดปุ๊บวิ่งลงมาป่าล่างประมาณนี้เลยนะ ตบ creep ไปเปลี่ยน Power Treads เป็น Int เปิด Dark Pact สู้ออกมา แล้วก็ตีตีไปตีเบิ้ลอีก Slark เนี่ยส่วนหนึ่งที่ patch ก่อนอันนี้มันไม่ฮิต ผมว่ามันฟาร์ม Ancient ไม่เก่งอะอย่าง Ancient stack เนี่ย Slark ฟาร์มไม่ได้นะ คือสังเกตว่า carry ที่ฮิตฮิตมากๆ patch ที่แล้วจะฟาร์ม Ancient เก่งมาก เพราะว่าอย่าลืมว่า Ancient มันอยู่ฝั่งเดียวกัน มันสามารถเดินไปมาระหว่างสอง Ancient ได้แบบด้วยระยะสั้นอะพวก Lycan หรือแบบออก Necronomicon มาแล้วก็ช่วย tank Ancient ได้แล้วอะแต่ patch นี้ทำไม่ได้แล้วนะ ด้วยความที่ Necronomicon อ่อนลงด้วย creep Ancient โดนย้ายที่ด้วย มันก็เลยเปิดทางให้ฮีโร่สไตล์ Slark เนี่ยได้ขึ้นมา เพราะว่าคู่แข่งมันอ่อนลงนั่นเอง แล้วตอนนี้เนี่ยก็ใกล้จะได้เป็นตัวของเซ้งแล้วนะ เอามาเพิ่มเลือด แล้วก็การที่มันมี regen amp ก็ทำให้เวลา Slark ulti อะ regen อะ regen แรงขึ้นด้วยเช่นกัน ตอนนี้ Sumail ก็ได้ฟาร์มมาเป็นดาบบวก strength เซ้งแล้วนะครับ นี่ฮะ ก่อนจะขึ้นเป็นยาฉะเพื่อผสมกันเป็นเซ้งกับยาฉะ ถามว่าทำไมออกเซ้งก่อน เพราะว่ามันได้เลือดเพิ่มนะ แล้วทำให้ Slark เนี่ยพอเลือดมันเยอะมันอึดเหมือนกัน สามารถรับ damage ได้ อย่างเช่น fight นี้ครับ Slark Sumail วิ่งเข้ากลาง fight ตัวแรก แล้วดูครับล่อมากครับ tank arrow ลิกิมอง Legion Commander duel แต่เป็นโอกาสให้เพื่อน combo สวยๆ จาก Echo Slam Sonic Wave อังปังเข้าไป Slark โดดจับ Legion Commander ต่อ ตายทั้งทีมครับลิกิก็ไม่รอดนะฮะ จังหวะเมื่อกี้เนี่ยคือโดน Slark ล่อหมดเลย คือสังเกตว่าเมื่อกี้ถ้าทีม Radiant ถอยอ่ะคือจะตายแค่มังกรน้ำแข็งตัวเดียวที่เหลือจะวิ่งออกไปได้ แต่การที่ Sumail วิ่งเอาหน้ารับธนูอย่างนั้นอ่ะมันล่อลิกกี้กับไอ้ล่อ Legion Commander เข้ามาเพราะกะว่าจะ burst Slark ให้ตายไวๆไง แต่พอ Slark ถือเซ้งกับถือ Echo Sabre มันอึดกว่าที่ที่เห็นเยอะอ่ะคือมันไอเทมสองชนิดบวก strength ทั้งคู่ไงเลือดพันเก้าอ่ะนี่ขนาด Power Treads สีเขียวนะ ถ้า Power Treads สีแดงก็เลือดสองพันกว่า มันก็เลยทำให้ เกิดเหตุการณ์แบบเมื่อกี้ขึ้น ซึ่งคือทีม Radiant คิดว่าจะฆ่า Slark ได้แต่ฆ่าไม่ได้ แล้วก็พอมันมีตัวที่อึดๆอยู่แนวหน้าหน่อย Earthshaker ก็เล่นง่ายแล้ว เปิด blink พอดีด้วย Echo Slam งามๆไปเลย การลาก creep lane เข้ามาฟาร์มกับ creep ป่าเนี่ย Sumail ทำตลอดเลยนะ อย่างที่บอกเหตุผลสำคัญคือมันอย่าลืมว่ามันปลอดภัยกว่าเดิม ปลอดภัยกว่ายืนสับ creep lane กลางเลนนะ แล้วพอเห็นทีมศัตรูใน vision ปุ๊บนี่ครับ warp มาดักเลยครับ เพราะว่าทีมเขาหายตัวเข้ามาแต่ทีม Dire มันมี sentry ไง Slark โดดจับไปที่ Commander ตียับเลย แต่โดน Winter's Curse นะครับเอา agi มาตีพวกตัวเองครับ Brewmaster ตายเลย Slark บอกไม่ยอมเว้ย ต้องฆ่ามันคืนวิ่งไล่ Winter Wyvern โดดมา Dark Pact ตบเข้าไป warp เหรอ warp ได้ด้วยครับมีทอร์นาโดตัดจังหวะพอดี Slark ไม่ได้ตีนะลิกกี้เข้ามาแนวหลังจังหวะนี้ครับเอเอโดนลิกกี้ฆ่าไป Slark ครับไล่ตบลิกกี้อยู่ลิกกี้ blink หนีอีกกระโดดมาก็ blink หนีอีก Invoker เอาจับไม่ได้สักตัวเลย โอ้โหเพื่อนโดนฆ่าไปเยอะเลยฮะแต่ลิกกี้ไม่ยอมไม่เลิกฮะเปิดเนี่ยไอ้ Dark Pact เมื่อกี้แก้ Cold Snap ได้เลยนะแล้วก็เปิด ulti หลบเลยฝั่งตรงข้ามจะไม่เห็นเราจังหวะ ulti จะหมดพอ ulti หมดปุ๊บลิกกี้มันก็ยังอยู่แถวนี้อีกจน Queen of Pain มา Sonic Wave มันถึงตายนะ โอ้โหลิกกี้นี่มันดื้อจริงๆเนี่ย Slark ได้ stack stack agi มาเยอะมากเลยอันเนี้ยสิบแปด stack เนี่ยห้าสิบสี่ agi นะครับได้ถาวรสี่ด้วยคือ skill Essence Shift เนี่ยถ้าเกิดเราเป็นคน kill อ่ะถ้าเกิดเราอยู่ใกล้ๆหรือเราทำ damage ฮีโร่ที่ตายอ่ะเราได้ agi ถาวรด้วยนะ พอมัน agi มันอยู่ร้อยวิเนี่ยเนี่ยครับเหมือนมี damage โบนัสห้าสิบตีไวโบนัสห้าสิบฟาร์ม creep ป่าก็สบายขึ้นแล้วก็ได้เป็นเซ้งเอ็นฉามาแล้วด้วยก็ยิ่งเสริมความถึก stat วิ่งไวขึ้นมาอีก เป็นไอเทมที่เหมาะมากๆคู่ไอเทมชิ้นนี้เนี่ย Echo Sabre กับเซ้งเอ็นฉามันดูไม่ค่อยเก่งเท่านี้ใน patch ก่อนหน้านี้นะ แต่พอ patch นี้เนี่ยโอ้โหมันดูดีมากแล้วเดี๋ยวอัปเกรดเป็น Silver Edge อีก การเงินยังสูสีกันอยู่นะแต่ Slark ตอนนี้รู้ตัวว่าเขาแทงดีมากวิ่งไล่ศัตรูเข้ามาในป่าเลยนะอันนี้คือ timing ฮีโร่นะเราเก่งที่สุดเราก็ต้องเล่นให้กับ aggressive แบบนี้เนี่ยครับวิ่งเข้ามาลึกมากๆนะทีมเขาก็มาลึกเหมือนกันกับเป็น Queen of Pain ครับโดน Cold Snap ตายไปก่อนตัวแรก Slark ยังงงๆอยู่ยังหาใครไม่ได้แต่ Echo Slam สองตัว Slark Dark Pact ระเบิด damage ตี courier หนึ่งที วิ่งหาเป้าหมายยังไม่ค่อยเจอแล้วก็เจอเทอร์เวิร์นหลุดอยู่อัดไปหนึ่งทีตายนะ fight มันตำแหน่งมันมั่วมากเพราะว่าไอ้ฝั่งนึงก็เข้ามาลึกมากก็จะเกิดเหตุการณ์ support หลงทางได้แบบที่เห็นเมื่อกี้ ก็ไม่ได้รีบเล่นอะไรนะ warp ถอยมาฟาร์มต่อ แต่จะให้เห็นความ aggressive เขาคือก่อนเขาได้ไอเทมกับหลังเขาได้ไอเทม คือผมจะชอบชี้ความต่างตรงนี้เพราะว่ามันมันคือสำคัญมากอะว่าคนเล่น carry แค่เข้าใจตรงนี้เนี่ยรับรองแบบ rank ขึ้นแน่นอนนะ แค่ว่าตอนที่ยังไม่เก่งก็เล่นให้ safe ตอนที่เก่งให้เล่น aggressive หน่อย คือส่วนใหญ่พอบางทีตอนเก่งก็เล่น safe อยู่ไง safe เกินอะนึกออกปะเนี่ยครับไล่อัด Legion Commander อย่างเงี้ยดูดิ จนเขาต้องวิ่งหนีอะเนี่ยเราก็ฟาร์มไปชิวๆแล้วพอเขาหลุดหรืออะไรเราก็ ฆ่าเขาได้ แต่ตอนนี้เพื่อนตายนะ Earthshaker ตายก็ถอยเลย ประมาณนี้ก็ฟาร์มต่อ ไอเทมใหม่อันเนี้ย Bliss Knuckle เนี่ยมันคุ้มกับราคาอยู่นะ สามารถออกมาถือไว้ล้นๆแบบนี้ได้ พอ Sumail เดินลงมาข้างล่างปุ๊บก็เปิด fight กันตรงกลางเฉยเลยครับ เจ้านี้ Slark ก็เลยต้อง warp กลับไป Brewmaster โดนลุมอยู่กลางวงตายไปตัวแรกเลย แต่ลิกิก็โดน Sonic Wave กับโดน Ice Blast แบบเป๊ะๆเหมือนกันนะ Slark วิ่งตามเข้ามา คือตอนนี้ก็เก่งที่สุดแหละก็ไล่ได้หมดนะ เดินล็อกหลบ Winter's Curse นิดหน่อย Dark Pact เนี่ยสังเกตว่าไม่โดนอะไรก็เปิดทิ้งไว้เผื่อโดน stun มันจะได้แก้ได้นะ Dark Pact คือกด ไม่มีอะไรก็กดได้นะ กะจังหวะล่วงหน้าอะไรเงี้ย Winter Wyvern warp หนีไปนะก็ทำให้ทีม Dire สามารถไล่เก็บตัวที่หลุดตำแหน่งอย่างเช่นตัวนี้ได้ Legion Commander นะ เพราะมันวิ่งย้อนทางเพื่อน Invoker กับ Mirana เนี่ยคือมาช่วยไม่ได้แล้วนะ Queen of Pain ก็ไล่มันเลย blink ตาม Slark ก็กระโดดตาม Legion บอกก็ไม่หนีแล้วกันหันกลับมาตายอย่างลูกผู้ชาย พอได้ค่า แอล ซี ปุ๊บ Earthshaker เดินมาชวนกด smoke ต่อ แล้วเดินมาเจอ Winter Wyvern ที่จะเดินมาแก้วอร์ดพอดีฮะ Slark เข้าไปอัดอัด Dark Pact เติม damage ตายไปเลย เป็น kill ซ้ำที่ดีมากนะ เพราะว่า support ฝั่งตรงข้ามก็เหมือนจะยึด vision คืนอ่ะ ก็จะเดินมาวอร์ดอะไรอย่างงี้ฮะ แต่ว่าหารู้ไหมว่าก็ smoke กลับมาใหม่เลยนะ ได้ kill เพิ่มอีก ทีม Dire ตอนนี้ก็เริ่มขึ้นนำเล็กน้อยแล้ว แล้วก็ยังคงบุกต่อเนื่องมากนะ ผมชอบโมเมนตัมจังหวะนี้ของทีม Dire มาก คือเล่นบุกแบบไม่ให้พักเลยเนี่ย ลิกิจะมาฟาร์มก็อยู่ดีๆโดนเปิดดัตใส่ตายเลย ป่าล่างป่าบนเอามันหมดเลย ผมมั่นใจว่า Silver Edge จะเป็นไอเทม top hit ของ patch แน่นอนนะ เพราะว่า stat ดีมาก skill ดีมาก มี active หายตัว มี passive ตีเบิลเนี่ย ลิกิโดน Fissure Slark โดนมา ลิกิที่ก็จะ trade หนีเลยนะ ข้ามข้ามหินได้ และยังไม่พอนะ ไอ active ดี passive ดี stat ดี แล้ว build up ยังดีอีก คือการผสมอ่ะ การผสมมันง่ายมาก เพราะว่าส่วนผสมแต่ละชิ้นราคาถูกมากๆ เนี่ยครับ ตีลิกิติด break เลยฮะ แล้วก็กระโดดจับ combo Ice Blast เปี้ยงเข้าไปลิกิเข้า fight ไม่ได้แล้วเรื่อยเลยกระตึงหนึ่งไล่ตีมินาน่าต่อแล้วเริ่มเก็บ stack agi ขึ้นมา Sonic Wave นี่วืดวืดหมด Invoker พายุตัวเองดึงลงมา น่าจะโดนตัวแพนด้าฟ้าพายุมากกว่าตรงนี้ Winter's Curse แต่ว่าล็อกหลบได้อีกแล้วนะ Slark แล้วโดดหา Winter Wyvern เคาะเคาะเรียบร้อยนะ ทีม Radiant คือพอลิกิเลือดน้อยคือทำอะไรไม่ได้เลยเพราะลิกิเป็นตัวตัว carry อะตัว damage อะนี่ครับโดนเก็บต่ออีกครับมี sentry ward ตรงนี้ ตายนะ ลิกิ carry patch นี้ตอนนี้ก็คือเล่นไม่ง่ายแล้วนะ อยู่ในจุดที่เล่นไม่ง่ายแล้ว เพราะว่ามันฟาร์มตามตัวทั่วไปไม่ทันอะ Slark ก็ตีป้อมต่อเลยนะ อยากให้ดูว่าตอนนี้เนี่ยเขาถือไอเทม creep ป่าชิ้นนี้อยู่ด้วยนะ Nether Shore การเลือกไอเทม creep ป่าที่เหมาะสมกับฮีโร่เราก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากเหมือนกัน ไอเทม creep ป่าชิ้นนี้เนี่ยส่วนใหญ่ carry อาจจะไม่เอามาถือ แต่จะให้ดูว่ามันบวกต้านเวท ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าเยอะมากนะ เหมือนเป็น hood เลยอะทำให้เราอึดจาก damage เวทมากขึ้น ซึ่งสาย agi มันจะเหมาะเพราะว่าการที่มันลบเกราะสาย agi ส่วนใหญ่เกราะเยอะอยู่แล้ว Slark อย่างเงี้ยก็เกราะไม่น้อยเกราะยี่สิบ กว่า เพราะว่าเราจะดูด stat ได้ agi อยู่แล้วเกราะก็เพิ่มใช่ไหม ก็เลยถือ Nether Shore นะทำให้อึดขึ้นเห็นได้ชัดเลยแล้วก็ spell damage บวก แปดเปอร์เซ็นต์ก็ทำให้Dark Pact เราแรงขึ้นด้วย วิ่งมาฟาร์ม creep ป่าคนตรงข้ามหายตัวเดินล่าเช็ค map ด้วยว่ามีใครหรือเปล่า หายตัวเดินแบบนี้เนี่ย Slark เช็ควอร์ดได้ด้วยนะ ถ้าจุดไหนมี sentry กับ observe ปักคู่กัน ก็มันจะเห็นเราตอนหายตัวอยู่ถูกปะ buff ulti เราก็จะหายนะ ยี่สิบเจ็ด นาที Slark ก็ drop ไอเทม creep ป่าเป็น Titan Sliver มา ซึ่งก็เหมาะมากๆอีกแล้วนะ ได้ต้านเวทเหมือนเดิมน้อยลงมานิดนึง ได้ base damage ซึ่งเข้ากับ Slark มากเพราะว่า base damage มันคิดจาก agi ไง เพราะฉะนั้นยิ่งเราตีตบ stat ดูด stat มากขึ้นอ่ะ ได้ stat จาก Essence Shift ก็ได้ damage จาก Titan Sliver มากขึ้นด้วยนะ เจ๋งไหมเออ แล้วก็ Status Resistance มันโดน nerf ไปเยอะแล้ว สิบสองเปอร์เซ็นต์ก็นิดเดียว ตอนนี้ Slark ครับหายตัววิ่งเข้ามาเลยครับ Invoker โดน stun โดดจับก่อนเลย ไม่ต้องตีก่อนด้วยซ้ำโดดก่อนเลย Invoker Force Staff ตัวเอง Slark ไล่มาเลย Echo Slam โคตรสวยครับ โอ้โหถ้าให้ MVP แบบนี้ให้ Earthshaker ดีกว่าคือ carry เข้าถึงตัวปุ๊บ มี skill หยุดตามมาเลยนี่คือ perfect มากนะ แล้วก็เรื่อง Outpost ที่เปลี่ยนไปใน patch นี้นะ ก็คือต้องทำลายป้อม tier สองก่อนถึงยึด Outpost ได้ อย่างตอนนี้เนี่ยทีม Radiant เนี่ยป้อม tier สองถูกทำลายไปแล้ว ก็เลยโดนยึด Outpost นะ แล้วก็ป้อม tier สองของทีม Dire ยังอยู่ฮะ ก็เลยไม่สามารถโดนยึด Outpost ได้กลายเป็นว่าตอนนี้ทีม Dire ได้ Outpost สองอันแบบ chill มากเลย อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ดีมากๆใน patch ใหม่คือรีบเอาป้อม tier สองถ้าเป็นไปได้ Queen of Pain ครับโดน duel เก็บไป Slark เนี่ยรู้ว่าไม่มี duel แล้วคือ duel เนี่ยเป็น skill ที่ร้ายที่สุดสำหรับ Sumail ในเกมนี้ละถ้าเกิด duel ไปแล้วเนี่ยคือนี่ครับทำแบบนี้ได้เลยครับฮีโร่น้อยกว่าแต่เปิดไฟได้ครับ Fissure มาด้วยช็อตนี้ Slark คือวิ่งกลาง fight เลยคือเนี่ยวิ่งแบบไม่กลัวโดน skill อะไรเลยนะแล้วเพื่อนเขาก็เล่นตามเข้ามามิลาน่าครับโดนโดดไล่มาครับ slow ด้วย Echo Sabre ไล่เจาะแจะต่อ Earthshaker เอาตัวเข้าขวางช่วยทุบตายนะ Unstoppable ไปนิกกี้ไล่เก็บ support ไปได้ Slark ไล่ต่อเลยสิครับรออะไร Earthshaker blink Fissure combo มาได้ลิกิทันทีเลย ลิกินี่ดูไม่ไหวแล้วเกมนี้ สามสิบ นาที Slark ก็หายตัวมาส่องแถว bounty rune ฝั่งตรงข้ามเพื่อดูตัวเก็บ rune นะ แล้วก็เจอเทอร์เวิลจะเดินมาเก็บ rune แต่เนี่ยไหวตัวทัน ไหวตัวทันมากเลย แล้วก็แย่ง rune ได้นะ วิเทอร์เวิลเมื่อกี้คืออย่างไวอะ <laughs> Force Staff ตัวเองหลุดออกไปเลย ไอเทมแก้ทาง Slark คือ Force Staff นะครับ สังเกตว่าเกมนี้ทีม Radiant ก็ออกหลายคน อ๋อ ไม่ใช่ Force Staff Invoker นี่หว่า เป็น Force Staff มิลาน่านะครับ กับ Winter Wyvern นะครับ Force Staff เนี่ยจะทำให้ skill สอง Slark ขาดได้ คือเวลาโดน Slark จับอะแล้วมี Force Staff ก็คือผลักได้ ผลักตัวเองออกมาเลย ก็จะไม่โดนจับ ผลักผลักเพื่อนก็ได้ เนี่ย support ฝั่งตรงข้ามมี Force Staff สองอันก็ก็ต้องทดไว้อะคือต้องทดไว้ว่าเขาเขาแก้ skill สองเราได้นะ อย่างเนี้ยเนี่ยมิลาน่าผลักตัวเองหลุดเลยเห็นปะแต่นี่ครับ โอ้โห Echo Slam ดีอีกแล้ว อะไรเนี่ยโอ้แต่โดน Winter's Curse ตายครับ Earthshaker ครับ วิลิกิเข้ามาเปิดหมวก Slark หันไปยืนสู้เลยอะมี Skadi แล้วอะ stat เยอะกว่าเยอะครับลิกิตายเลยลิกิเกมนี้จนจัด ไม่ได้มีการฟาร์มอะไรเลยแล้วแถมออก Diffusal ชิ้นแรก แล้วไม่ได้จังหวะฆ่าต่อจาก Diffusal ก็เลยไม่ได้ของฟาร์มเพิ่มนะ บางทีเนี่ยลิกิก็จะออก Battle Fury ด้วยนะ อาจจะหลัง Diffusal เพื่อเร่งฟาร์มขึ้นมาอย่างผมเคยเห็นเกมที่ ยี่สิบสามซาเวจเล่นลิกิอ่ะเขาก็ออกขวาน Battle Fury นะ ไม่งั้นเงินไม่ทัน เหมือนเกมเนี้ย Slark net worth สองหมื่นแล้วอะคือลิกิเปิดหมวก Slark ก็ยืนหันก็ไปยืนแรกได้แล้วแบบเมื่อกี้ แล้วก็นี่ครับขึ้นป้อม tier สามเลยครับ ดูด agi มา หกสิบหก เนี่ยแทงป้อมสบายๆเลย แล้วมี item คลีป่า Paladin Sword ด้วย ก็ตีดูดเลือดได้แล้วนะฮะ ป้อม tier สามแตกแบบไม่มีหือมีอืออะไรทั้งนั้น เพราะ Invoker ก็ตายอย่างนานเลย Invoker สายไฟก็ดูเหมือนยังไม่ใช่ meta เขาเท่าไหร่นะตอนเนี้ย เมื่อ Slark เห็นว่าตอนนี้ความอึดถึกทน stat เนี่ยก็ค่อนข้างเพียงพอแล้วนะฮะ เราก็เลยจะเร่ง damage มาปิดเกมด้วย item ดาบคลีเล็กแล้วจะขึ้นเป็นเดดลัสเลยนะ กะเอาตบแป๊บเดียวนอนไปเลย เดินมาเจออีกแล้วครับเป็นเทเวนครับ Slark โดดจับ Force Staff หนีมิลาน่าก็ผลักเอาโดดกลับมาเฉยเลย <laughs> อย่างงงเออเชเกอร์ครับโดน duel ฮะ Slark วิ่งเข้ามายอมโดน อี เอ็ม พี เพื่อตบช่วยเพื่อน อันนี้ Black King Bar หนีเลยครับ Legion Commander ทุกคนหนี Slark หมดวิ่งไปไหนวงแตกนะฮะ เวลารวยๆก็จะแบบนี้แหละนะฮะ วงแตกจริงลิกิมาด้อมๆมองๆ โดนโดดจับ blink ไม่ออก เอางานหยาบ Winter's Curse save ลิกิฮะลิกิวิ่งออกมาแต่ติด Cold Feet อีก Queen of Pain ก็เลยมาเก็บได้เรียบร้อย Sumail Beyond Godlike ไป ตัดมาจังหวะนี้เลยแล้วกันนะ เพราะจะเริ่มเห็นว่าไม่มีใครสู้ Slark ได้แล้วนะ ตอนนี้ Sumail ก็ไปเอา Roshan ถือ Aegis แล้วก็ถือ Daedalus แล้วด้วย คือพร้อมมาก barrack เลนกลางก็แตกไปแล้ว ตอนนี้เหลือแค่เลนบนอยู่ตรงนี้ Slark ก็เนี่ยเดินตีชิวๆ โดน Cold Snap ก็ใช้ Dark Pact ถอดออกนะ โดน arrow เนี่ยสมมุติเห็น arrow ลอยมา ถ้าเราหลบไม่ทันก็กด Dark Pact มันก็จะแก้ stun จาก arrow ได้เช่นกัน ดูดเลือดก็แรงนะ เพราะมี Paladin Sword แล้วมีเซงชะ ซึ่งมันก็ amp ดูดเลือดได้ด้วย ตบป้อมอย่างโคตรชิล มี agi ถาวร สิบเจ็ด หน่วยต่างหาก เนี่ยเนี่ยโดน arrow แล้ว Dark Pact แก้แบบเมื่อกี้นะ ก็ได้เช่นกัน Invoker ก็จะถ่วงเวลาครับ Slark โดดเข้าเลยครับ จับมิลาน่ามี Force Staff ไม่เป็นไร ถอยออกมา Winter's Curse ตรงนี้นะ Slark เห็นลิกิวิ่งมาเจาะแจ๊กลิกิต่อตบแป๊บเดียวลิกิเหลือเลือดกันหน่อยหนึ่งตายไปเลยโดน Queen of Pain อัด skill มี Skadi slow ตัวที่ถูกตีด้วย แต่ถึงเกมนี้เนี่ย Sumail จะโดนโยกเยอะนะ เพราะว่าเขามี Force Staff หลายอย่างหลายชิ้น ก็คือตบตัวที่ใกล้ที่สุดนะ เห็นตัวไหนก็โดดใส่แค่นั้นเอง เพราะว่ามันไอเทมมันเทพมากอะถ้าเป็นไม่ได้ก็ไล่ support ก่อน แต่ถ้าไม่ได้ support ก็ไม่เป็นไร ช็อตนี้เลือดน้อยมาก แต่มี Aegis นะ ก็เลยเปิด ulti อัด barrack แตกแล้วก็โดดออกมาเลย เวลากด ulti เนี่ยเลือดมันจะ regen แรงมากด้วยนะ มันก็เหมือนกับเด้งเลือดดีๆนี่เอง วิ่งกลับมาช็อตนี้ครับโดน Ice Wall slow นิดนึง Dark Pact วิ่งออกมา แต่ยังหนืดๆอยู่ตามพวก support ไม่ทัน ตีดูดเลือดใส่ creep เด้งเลือด เด้งเลือด เด้งเลือดสู้ เด้งเลือดสู้ <laughs> เปิด Silver Edge วิ่งออกไป จังหวะนี้ทีม Radiant ก็ต้องถอยอีก เพราะว่าเดี๋ยว Slark อยู่ดีๆโผล่มาประชิดตัว Legion Commander นะ เก็บ Rune Haste วิ่งออกไปเลย โอ้โห อย่างไว เห็น Legion Commander มาดัน creep เลนล่าง มาซุ่มกันทั้งทีมฮะ Orchid เปิดใส่ก่อนแล้ว Black King Bar หลบ Echo ได้ แต่ว่าก็โดน Slark ตบตายอยู่ดี คือ Slark ตบโคตรแรงอะตีทีละเกือบ สี่ร้อยอะตอนเนี้ย แล้วก็มันเหลือป้อมเลนล่างเลนสุดท้ายไง ทีมไดก็เลยมารวมกัน Sumail ก็เลยมาดันเลนล่างเลย การอัพ talent ของ Slark เกมนี้เนี่ยจะให้ดูว่าเขาอัพเน้นไปทางความถึกหลายอย่างเลย อย่างเช่นเลเวลสิบก็เลือกบวก strength เลเวลสิบห้าเนี่ยแทนที่จะเลือก attack speed ก็เลือกดูดเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ แล้วยี่สิบ Dark Pact Damage แล้วก็เวลสุดท้ายเนี่ยอัพ duration ของ Essence Shift ทำให้ดูดดูด stat ได้นานขึ้น ดูด stat โคตรนานอ่ะ คือเวลยี่สิบกับยี่สิบห้าเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอัพอันนั้นอยู่แล้ว แต่ว่าเวลสิบกับสิบห้าเนี่ย เกมนี้เนี่ย หรือช่วงนี้เนี่ยผมคิดว่าอย่างที่บอก Slark มันเป็นตัวอารมณ์ว่าไฟยืดเยื้อเก่งอ่ะ ยิ่งดูด agi ได้เยอะยิ่งเก่ง เพราะฉะนั้นการที่เพิ่มเลือดอ่ะผมว่ามันมีประโยชน์กว่าเพิ่ม agi คือเราไม่ได้ต้องการจะ burst ฮีโร่แบบตบสองทีฮีโร่ตาย Slark ไม่ใช่ Templar Assassin คลิปล่าสุดไม่ใช่ไง คนละแนวกันใช่ปะ Slark มันเป็นแนวแบบตีไปเรื่อยๆอ่ะตีดูด agi ไปเรื่อยๆแล้วยิ่งตียิ่งเก่ง Invoker ครับโดนตีไม่กี่ทีตายเลยครับ มันมีเดดรัสแล้วด้วยแหละ แล้วนี่ครับไดบ่ออุ้ยบ่อที่ถูก buff มาแล้ว บ่อที่ถูก buff มาแล้ว Winter's Curse มาครับ Slark หันไปตบเพื่อนนะ Brewmaster ตายแล้ว แล้ว Slark เองเปิด ulti หลบบ่อแต่ทีม Radiant หนีเนี่ยบ่อเก่งมาก หายตัวกันหมด ก็เลยต้องวิ่งออกมาก่อนนะ การโซนศัตรูในบ่อเนี่ย จริง ๆ มันเป็นเทคนิคอันหนึ่งด้วยนะ ซึ่งสามารถทำให้เรากลับมาย้อนตีป้อม tier สามเขาได้แบบนี้นะ คือถ้าเกิดฆ่าในบ่อได้มันก็ดีไง เพราะว่าศัตรูก็ไม่มีที่หนีไปไหนแล้ว แต่จังหวะนี้ครับก็เอา agi เยอะๆเนี่ยหกสิบเก้า agi ที่ขโมยมาเนี่ย เอามาอ่าน barrack ต่อ ก็จบไปครับเกมนี้เป็นหนึ่งเกมที่ Slark เนี่ยก็คือแบกตามตำราฮีโร่เลยนะ ออกไอเทมค่อยๆออกมาช่วงยืนเลนโดนกดนิดนึง แต่ก็ไม่ได้โดนกดมากเพราะว่าเขาก็ยืนเลนกับ Legion Commander ได้ดีอ่ะ มีแค่โดนต่อเท่านั้นแหละ แล้วก็ออกของมาดีเลือด ค่อยๆเติมไอเทมขึ้นมาทีละชิ้นทีละชิ้น แล้วก็มา join fight ในจังหวะที่มีไอเทม timing ใหม่นะจังหวะนี้ก็ Shadow Dance ได้บ่อยละ <laughs> Shadow Dance ได้บ่อแต่แผ่นนี้ได้บ่อนานไม่ได้บ่อตีแรง Legion Commander ครับ โดนตีหน้าบ้านแต่ว่าไม่ตายบานแตกจบเกมไปครับเกมนี้ ก็จบไปนะครับสำหรับ Sumail Slark ซึ่งเราอยากจะพูดถึงสิ่งที่น่าสนใจมากใน patch ใหม่คือเรื่องของไอเทม Silver Edge ด้วย อันนี้เห็นก็คือแค่ได้ สอง ชิ้นอะแค่ได้ซิงยาชะกับ Silver Edge Slark ก็เก่งมากๆแล้ว patch นี้เนี่ยมีสิ่งที่น่าสนใจอีกเพียบเลย ซึ่งเดี๋ยวเราจะทยอยในคลิปถัดๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยขอบคุณมากๆนะครับทุกคนที่ดูมาจนจบนะครับ วันนี้ลาก่อยขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะ ขอบคุณมากๆที่ตามติดตามสนับสนุนกันมาตลอด แล้วก็จะทำคลิป ต่อไปนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบายและฝันดีครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับ ฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Dota ทู และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับทุกคน วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ